สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเล่น มายคราฟ กันครับ อืม เกิดมาเราก็ต้องไปตัดไม้ เจอแกะ เฮ้ยไอเมียว แมวในบ้านผมมันปีนตัวผม รู้สึก หนัก ผมมาเล่นในโหมด hardcore ผู้ biome ภูเขานี่มันเหล็กเยอะจริงๆ เกิดมานี่มันโชคดีจริงๆ อู้ใช้ไม่ได้ ฮะ อะไรเนี่ย โห คงไม่อยู่ถึงร้อยวันหรอก เพราะผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้น และผมก็เล่นในโหมด hardcore ด้วย เราจะถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าได้กี่วันแล้ว แต่ผมไปปัก ขุดหินขุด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  ขุดจนกว่า pickaxe จะพัง ตัดภาพไปตอนที่เพชร pickaxe จะพังแล้ว นี่แหละ ใกล้พังจริงๆแล้ว ได้หกสิบก้อน แล้วก็ craft pickaxe เมื่อกี้ขุดได้หกสิบก้อน หลังจากนั้นก็มาขุดเหล็ก ที่เยอะมากใน biome ภูเขา ที่ผม generate มาเจอ อืม นี่ เราก็มาขุดเหล็กกันนะครับ ขุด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  เดี๋ยวขุดถ่าน แต่ก่อนอื่น เหล็กอยู่ไหนหมด เจอสี่ก้อน สี่กองอยู่ เหลือแค่สามกองเอง มีเหล็กตั้งสิบสี่ก้อนแล้ว มันหายไปไหนอีกกองหนึ่ง อืม นี่ไง ยังไม่หมด โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปเผา เผาแล้วก็มาทำของ อืม จุ๊บ จะไปขุดถ่าน ขุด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 ถ่าน ตัดภาพไปตอนที่ ขุดทานเกือบเสร็จแล้วเหลือประมาณสองสามก้อนนะ เริ่มเจอเหล็กเพิ่มอีกกอง ตู้อีกกองหนึ่ง ไม่เห็นได้ไงตอนนั้น ตั้งตั้งงานอยู่ หิวข้าว หิวข้าว มืดแล้ว แกะอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนหมดวะ ขอแกะสีดำอีกตัวเดี๋ยวนี้ มันหายไปไหนหมด ค่ำแล้ว หายไปไหนหมด ค่ำแล้ว โผล่มามั่งดิ โผล่มาอีกสักตัวของตัว ดูดิเผาได้ รวยเหล็ก เริ่มมาวันหนึ่ง แกะอีกตัวเหรอ ไหนวะ ก่อนอื่น เอามาสักก่อน โอเค ก็คราฟมี คราฟมีด อืม รวย ซื้ออะไรดี อืม สวัสดี ผมเจอแมงมุม อันนี้คืออะไร ฮะ เราจะเอาไปจากไหน ไม้ นี่นี่นี่ อ้าว ผมกดผิด ผมไปค้าประตู My God กลับมาแล้ว เหล็กเผาเสร็จแล้วเหรอ อืม รวย รู้สึก รวย ไม้หมด เหลือแค่กางเกง ผมกลับมาแล้วพร้อมกับการตั้งอันนี้มาแล้ว ที่เกนจอกีโอเค เอาแล้วก็หมดเวลาของผมไปแล้ว ต่อคลิปหน้าใครอยากดูต่อ เม้นมาต่อ